โซโล่ของโรเซ่มีต้นทุนด้านโปรดักชั่นถึง หนึ่งร้อย ล้าน และทีเซอร์ที่ปล่อยล่าสุดเป็นเพียงแค่เพลงซับไตเติล กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วาย จี กล่าวว่ามิวสิกวิดีโอทีเซอร์ที่ถูกปล่อยออกมาคือเพลงซับไตเติลและต้นทุนด้านโปรดักชั่นของเดบิวต์โซโล่ครั้งนี้มีค่าใช้จ่ายถึง หนึ่งร้อย ล้าน ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นบ้างละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า แปลความได้ว่ามีอย่างน้อย สอง เอ็ม วี แน่นอน ข้อมูลเพิ่มเติมตอนนี้ถ่าย เอ็ม วี ตัวนี้ตัวเดียว อนาคตยังไม่ทราบ ซึ่งจะใช้ในเพลงไตเติ้ลแต่เพลงที่เราได้ยินในทีเซอร์เป็นเพลงรอง ไม่ใช่เพลงจริงๆ ที่จะใช้ใน เอ็ม วี แม้กัสเหลือเกินนะเฮีย ถ้าในงานข่าวตรงกับข้อเท็จจริง คำถามต่อมาต้นทุนการผลิต หนึ่งร้อย ล้าน คือเพลงเดียวหรือรวมทั้งสองเพลง คำตอบคือต้นทุนของ เอ็ม วี เดียวยังไม่มี เอ็ม วี ที่สอง โอเค ตั้งสติเสพสื่อแล้ว จากนั้นก็ไปหวีดน้องแชงต่อบายนะฮะ ความคิดเห็นที่สองนะครับ ได้ตอบกลับว่า สมกับที่แฟนๆรอคอยนะ ในรอบ สาม ปีของเมมเบอร์โซโล่ต้องจัดหนักจัดให้เต็ม น่าจะหมดไปกับตัวฉากที่ไม่เน้น ซี จี หรือจะมี ฮ่าฮ่า ค่าเสื้อผ้าจาก วาย เอส แอล และเครื่องประดับสปอนเซอร์ จะโดนนับเป็นค่าใช้จ่ายไหม พอได้เยอะแน่ๆ แบรนด์ทุ่มไม่อั้นแน่ๆ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เพลงจะเป็นเพลงเร็วหรือเปล่า เพลงรองช้า เพลงรองช้าแล้วอ่ะ หรือช้าทั้งสองเพลง แต่ลงทุน หนึ่งร้อย ล้าน โอ้โห มันโหดมากๆ สร้างบ้านมาถ่าย เอ็ม วี โดยเฉพาะหรือเปล่า ฮ่า ความเห็นต่อไปนะครับ นี่แหละสิ่งที่เหมาะกับเจ้าแชง ขอให้ปังทะลุโลกเลย วาย จี มันรวยมากนะ แล้วมันก็ใช้เงินเก่งมากด้วย เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ คิดว่าน่าจะ หนึ่งร้อย ล้านวอนนะ ตกใจเหมือนกันตอนแรกก็สมเหตุสมผล ค่า production cost ก็พวกเสื้อผ้าฉากหลังและค่าวาย แต่ต่อกันดีความเห็นต่อไปนะครับ ก็สมศักดิ์ศรีโซโล่เกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งที่ทำเงินให้ค่ายตั้งเท่าไหร่ น้องคู่ควรที่จะมี เอ็ม วี ซีรีส์ปล่อยไล่ๆกันด้วย ปังครับไปต่อยาวๆ แทงหวยทำไมไม่ถูก คิดในใจแล้วว่าเพลงที่เล่นในคอนน่าจะซับไตเติลแต่อัลบั้มจะปล่อยกลางเดือนกุมภาสินะ วาย จี ชน ไอ ยู ไหมเนี่ย สั่นเทาด้วยความกลัว แต่ถ้าเราไม่ยึดติดว่าต้อง no one อะไร เราก็ support เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดก็พอครับ ทุกคนน่าจะรอโซโล่กันมานาน เอ๊ะ บอกแค่ทีเซอร์เป็นซับไตเติลแต่ไม่ได้บอกหรือเปล่าว่าเพลงที่โชว์ในคอนเป็นเพลงไหน ความคิดเห็นต่อไปนะครับ หนึ่งร้อย คือ หนึ่งร้อย เอ็ม คือแทนเลขหลักล้าน รวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อย ล้าน แต่ไม่รู้ว่า หนึ่งร้อย ล้านอะไร แต่ไม่ใช่ หนึ่งร้อย ล้านวอนแน่นอน เพราะก็ต่ำไปเท่ากับ สาม ล้านบาทไทย ถ้าแค่นั้นไม่น่าจะพูดมันน้อยไปนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ทำไมยังมีคนคิดว่าเป็นค่าเงินวอน ฮ่าฮ่าลงทุน สาม ล้านบาทจะมาโม้ทำไมน้อยนิดเดียว และบอกใช้ทุนมากที่สุด แค่หาวค่ากล้อง สิบ ล้านบาท ยังไงก็ไม่ใช่วอน ถ้าจะโม้ว่าสูงที่สุด หนึ่งร้อย บาท อย่างน้อยไป ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ